สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เป็นคลิปคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลัง เรามาพิจารณากันนะคะว่าในระยะครึ่งปีหลังนี้จะมีเรื่องใดที่คุณควรระมัดระวัง หรือมีเรื่องใดที่ถือว่าเป็นข่าวดีเป็นโชคใหญ่ต่อตัวคุณค่ะ แต่ถ้าเราจะมองโดยภาพรวมทิศทางในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ เป็นช่วงที่ดาวใหญ่ได้ทำการโคจรวิปริตเดินผิดปกตินะคะ ซึ่งมีอยู่หลายดวงด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นดาวพระเสาร์ดาวพระพฤหัส ดาวมฤตยู และดาวพระอังคารค่ะ ในทั้งหมด 4 ดาวที่สมัยได้ยกตัวอย่างมานี้นะคะหนึ่งในนั้นมีดาวพระพฤหัสรวมอยู่ด้วย เมื่อดาวที่โคจรวิปริตโคจรผิดปกติ เป็นจังหวะที่ดาวอ่อนแรงอ่อนกำลัง และถ้าหากว่าดาวในจังหวะที่อ่อนแรงอ่อนกำลังนี้ได้โคจรไปสถิตอยู่ในภพเรือนที่เสีย ไม่ว่าจะเป็นเรือนอริ เรือนมรณะ หรือเรือนวินาศก็อาจจะส่งผลทำให้เจ้าชะตาเกิดความเสียหายมีความหนักอกหนักใจค่ะและยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ในช่วงที่ดาวอื่นๆเขาโคจรเสียหรืออ่อนแรงอ่อนกำลัง ก็ยังมีอิทธิพลของดาวพระพฤหัสที่สามารถคุ้มครองอยู่ แต่เมื่อใดก็ตามที่ดาวพระพฤหัสเองได้โคจรอ่อนแรงอ่อนกำลัง ไม่มีดาวใดที่จะมาคอยช่วยเหลือหรือคุ้มครองคุ้มภัยให้กับดวงชะตาได้ค่ะเรามาเช็คกันเลยในคลิปวิดีโอนี้นะคะว่าในระยะปักหลังของปี 2567 นี้ นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปจนถึงช่วงสิ้นปี ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนั้นหลายๆคนจะยังมีความต้องการในสิ่งที่คุณไม่เคยมี จะอยากเป็นในสิ่งที่คุณไม่เคยเป็นอยู่นะคะ เพราะว่าดาวพระราหูได้โคจรสถิตทับเนื้อทับตัวของคุณ ซึ่งลักษณะของดาวพระราหูที่จะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณนั้น ก็จะเป็นดาวที่กระตุ้นให้เจ้าชะตามีความโลภ เกิดความอยากได้อยากมี มีเกณฑ์ที่จะมองเห็นสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่ถูก มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีมีนจะมีความลุ่มหลงกับบางสิ่งบางอย่างมากเป็นพิเศษค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ ดาวหลายดวงได้มารวมตัวกันอยู่ในภพเรือนที่ดี นับตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนที่ดาวหลายดวงสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน มาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตา แล้วก็ต่อเข้าเดือนกรกฎาคม ที่ดาวนะคะกำลังมุ่งเข้าสู่เรือนปุตตะของดวงชะตา ก็จะเห็นได้ว่ามีสิ่งใหม่ๆที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนได้เรียนรู้ แม้ว่าจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาเป็นตัวขัดขวาง แต่ในเรื่องของการงานและเรื่องของการเรียน ชาวลัคนาราศีมีนก็ยังรับผิดชอบได้ดีค่ะส่วนในเดือนสิงหาคม ดาวหลายดวงจะมารวมตัวกันอยู่ในเรือนอริค่ะ มีเกณฑ์ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนมีปัญหาจุกจิกใจ มีความยากลำบากในการทำงาน บางคนมีเกณฑ์ติดขัดเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องเรียน ติดขัดเกี่ยวกับการพูด การเจรจาการสื่อสาร การตกลงทำสัญญาจะต้องเพิ่มความระมัดระวังและรอบคอบให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมปัญหาหลายๆอย่างมันค่อนข้างที่จะรุมเร้า บางคนถูกหลอกถูกโกงบางคนถูกทำให้เสียความรู้สึก บางคนก็มีเรื่องราวของคดีความและการฟ้องร้องเข้ามาเกี่ยวข้อง ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนต้องแบกรับปัญหาหลายด้านค่ะและทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายหลังจากผ่านพ้นเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าดาวหลายดวงจะเริ่มออกจากเรือนอริ มุ่งเข้าสู่เรือนสุภะของดวงชะตา และมาปิดท้ายปีนี้โดยการที่ดวงดาวหลายดวงสถิตอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาค่ะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อดาวหลายดวงหลุดพ้นออกจากเรือนเสีย ดวงชะตาก็จะปรับดีขึ้นโดยทันที ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายหายไปหมดโดยฉับพลัน มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เพราะหลายๆปัญหาที่ยังมีเชื้อของปัญหาหลงเหลืออยู่ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แม้ว่าจากที่เคยทะเลาะกันจะได้กลับมาคืนดี มาเคลียร์ใจกัน แต่มันก็ยังมีเรื่องของความรู้สึกที่ยังคงค้างอยู่ค่ะ มีเรื่องของความเสียใจความหดหู่ใจกับบางสิ่งบางอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว แม้ว่าปัญหาทุกปัญหามันคลี่คลายมันจบลงไปได้แล้ว แต่มันก็ยังมีเชื้อของปัญหาที่อาจจะทำให้กลับมาลุกลามในเดือนถัดๆไปได้ คุณก็จะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบในการกระทำของคุณในช่วงครึ่งปีหลังนี้ให้ดีนะคะ เนื่องจากดาวหลายดวงได้ทำการโคจรวิปริต โคจรผิดปกติ ดาวที่ได้ทำการโคจรวิปริตประกอบไปด้วยดาวพระเสาร์ ดาวพระพฤหัสบดี ดาวมฤตยู และดาวพระอังคารค่ะหากเราจะพิจารณาที่ดาวพระเสาร์นะคะ ในช่วงนี้ดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีมีน ได้โคจรสถิตอยู่ที่ราศีกุม อยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา อยู่ในภพเรือนที่เสีย ก็จะสังเกตเห็นได้นะคะว่า ชาวลัคนาราศีมีนจะมีเรื่องราวของรายจ่ายที่เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายไปกับลูกน้องบุตรบริวาร จ่ายไปกับหลักทรัพย์ทรัพย์สินสิ่งใหม่ๆที่คุณอยากได้อยากมีอยากมาครอบครอง จ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพ จ่ายไปกับการเดินทาง หรือจ่ายให้กับคนรอบข้าง ที่มักจะมาเอาเปรียบหรือว่ามาหวังผลประโยชน์จากตัวคุณค่ะ ในจังหวะนี้ดาวพระราหูก็ทับลัคนาราศีเกิด ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะก็สถิตอยู่ในเรือนวินาศคุณจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเกี่ยวกับด้านการเงินการทองให้ดีอย่าชะล่าใจอย่าเชื่อใจใครมากจนเกินไปนะคะ นอกจากนั้นค่ะชาวลัคนาราศีมีนคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้จบจากบางสิ่งบางอย่างและมีเกณฑ์ที่จะได้ริเริ่มสิ่งใหม่เพราะการที่ดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์เป็นดาวใหญ่ได้โคจรสถิตอยู่ในเรือนวินาศมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่คุณจะจบจากบางเรื่องบางราวที่คุณเคยทำหรือเคยพยายามมาคุณอาจจะมองเห็นว่ามันเป็นทางตันหรือมันไม่มีโอกาสที่จะก้าวหน้าไปมากกว่านี้แล้วคุณเลยได้ตัดสินใจหยุดทำสิ่งนั้นชะลอสิ่งนั้นหรือเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นให้เป็นสิ่งใหม่ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นในระยะครึ่งปีหลังนี้ค่ะดวงชะตาของคุณจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนและก็จะชัดเจนมากขึ้นในช่วงที่ดาวหลายดวงโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอรินั่นก็คือนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปค่ะ และในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรผิดปกติโคจรวิปริตการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ขอให้ชะลอไว้ก่อนพักไว้ก่อนค่ะเพราะดวงดาวยังไม่ได้เอื้อคุณเอื้อประโยชน์ต่อคุณอย่างเต็มที่เต็มกำลังและถ้าหากชาวลัคนาราศีมีนมีเรื่องที่จะต้องคิดมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจหากมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วคุณเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกวิธีแก้นะคะก็อยากจะให้คุณปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่คนที่คุณไว้ใจคนที่คุณเชื่อใจอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นญาติพี่น้องเป็นรุ่นพี่ที่สนิทกันหรือเป็นเพื่อนที่เข้าอกเข้าใจกันก็ได้นะคะเพราะในช่วงที่ดาวพระเสาร์ยังไม่ส่งเสริมตัวคุณมากเท่าไหร่นักคุณก็ต้องอาศัยคำแนะนำคำปรึกษาของบุคคลอื่นเข้ามาช่วยด้วยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะตัวคุณเองก็ควรที่จะระแวดระวังอย่าพยายามไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผิดกฎหมายสิ่งที่ไม่ถูกศีลไม่ถูกจริยธรรมเพราะในช่วงที่ดาวพระเสาร์โคจรวิปริตโคจรผิดปกติแบบนี้การที่คุณเข้าไปข้องเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือเรื่องราวที่สุ่มเสี่ยงมันจะส่งผลทำให้คุณเกิดโทษมากกว่าประโยชน์ค่ะ สำหรับดาวพระเสาร์ของชาวลัคนาราศีมีนซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะได้โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศการที่คุณจะต้องใช้เงินทุนก้อนใหญ่ก้อนโตในการทำอะไรบางอย่างมันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะชาวลัคนาราศีมีนอาจจะมีแพลนการใช้เงินก้อนโตไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในธุรกิจการซื้อหลักทรัพย์ชิ้นใหญ่หรืออาจจะเป็นการใช้เงินไปกับการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวชาวลัคนาราศีมีนควรทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบอย่าตัดสินอะไรด้วยอารมณ์และอย่าใช้ความผลีผลามในการดำเนินชีวิตค่ะอาจจะทำให้คุณนึกเสียใจในภายหลังได้เพราะไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะดีและราบรื่นต่อตัวคุณเสมอไปค่ะแม้แต่ดาวที่ให้ความคุ้มครองคุ้มภัยก็ยังมีการโคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกติร่วมด้วยนั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดีนั่นเอง ดาวดวงถัดมาที่ได้ทำการโคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกตินั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีน และถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานค่ะดาวพระพฤหัสเป็นดาวที่จะส่งเสริมในเรื่องของศีลธรรมจริยธรรม เรื่องของความถูกต้อง เรื่องของกฎหมาย และในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ดาวพระพฤหัสสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภมาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา และดาวพระพฤหัสก็จะมีช่วงที่โคจรวิปริต โคจรผิดปกติ ส่งผลทำให้ดาวอ่อนแรงอ่อนกำลังค่ะในจังหวะที่ดาวอื่นๆอ่อนแรงอ่อนกำลัง หากดาวพระพฤหัสอยู่ในภพเรือนที่ดีและโคจรปกติ จะสามารถช่วยคุ้มครองคุ้มภัยได้ค่ะ แต่เมื่อใดก็ตามที่ดาวพระพฤหัสโคจรผิดปกติ อ่อนแรงอ่อนกำลังซะเอง ดาวดวงอื่นๆไม่สามารถที่จะช่วยเหลือหรือ support ดาวพระพฤหัสได้อีกแล้ว ดังนั้นก็จะเป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะต้องช่วยเหลือตัวคุณเองนะคะยิ่งดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีน โคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังแบบนี้ คุณจะต้องพึงระมัดระวังสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคน เรื่องความสัมพันธ์ใหม่ๆ เรื่องงาน เรื่องช่องทางการหาเงิน หรือเรื่องของลูกน้องบริวารค่ะซึ่งเรื่องของคนคุณจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบให้มาก เพราะดาวพระพฤหัสบดีโคจรไปสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา จะเป็นช่วงจังหวะที่ตัวคุณจะต้องข้องเกี่ยวกับผู้คนมากหน้าหลายตาค่ะ connection เพื่อนร่วมงาน ลูกค้า หรือแม้แต่ญาติสนิทมิตรสหาย คุณอาจจะเจอกับคนที่ดีและไม่ดีปะปนกันไป ถ้าเป็นในแง่ของความรักความสัมพันธ์ คนที่เข้ามาจีบมาชอบคุณนะคะ เขาอาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่าง หรือเขาไม่ได้จริงใจกับคุณเท่าที่คุณจริงใจกับเขา หรือไม่เช่นนั้น เขาก็อาจจะไม่ได้โสดจริง มีคู่ มีคนรักอยู่แล้ว แต่ก็มาหลอกลวงกัน มาสร้างความสัมพันธ์กัน ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ถ้าเป็นในแง่มุมของ connection คู่ค้า คู่สัญญา ก็จะต้องพึงระมัดระวัง อย่าไปเผลอเซ็นเอกสารอะไรโดยที่คุณยังไม่ได้ศึกษาเรื่องราวเหล่านั้นให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะหากชาวลัคนาราศีมีนได้หยิบจับทำอะไรบางอย่างกับใครบางคน มันมีโอกาสเป็นไปได้ที่คุณจะเสียเปรียบโดยที่คุณไม่รู้ตัวหรือรู้ตัว มันเป็นไปได้ทั้งสองด้านค่ะ และในจังหวะที่ดาวพระพฤหัส ดาวเจ้าเรือน ดาวประจำตัวของคุณโคจรพักองศา หรือโคจรถอยหลังในระยะนี้ ใครที่มีคู่แข่ง คู่อริ คู่ศัตรู อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งหรือเกิดเป็นคดีความ มีเกณฑ์การบาดหมางใจซึ่งกันและกัน ต้องพยายามระมัดระวังและควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ เพราะในช่วงที่ดาวประจำตัวอ่อนแรงอ่อนกำลัง มันจะส่งผลทำให้คุณมีเกณฑ์การทะเลาะวิวาท ก่อให้เกิดคดีความต่างๆ และเรื่องราวทั้งหลายที่มันเกิดขึ้น มันอาจจะไม่เข้าทางคุณค่ะนั่นก็หมายความว่าถ้ามีเรื่องราวขึ้นโรงขึ้นศาลหรือเป็นคดีความ คุณก็อาจจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ หรือคุณอาจจะเจอกับคู่แข่งที่มีความเก่งกาจ เจอกับคู่แข่งที่มีความหัวหมอ เจอกับคู่แข่งที่รู้เท่าทันคุณประมาณนี้ค่ะแล้วเขาจะมองออกด้วยนะคะว่าเขาจะเอาชนะคุณได้อย่างไรทำให้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอาจจะมีเกณฑ์จบช้ากว่าปกติชาวลัคนาราศีมีนก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงอย่าให้เกิดปัญหาจะดีที่สุดค่ะในช่วงที่ดาวประจำตัวโคจรถอยหลังหรือโคจรพักองศาประการหนึ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังคือเรื่องของสุขภาพมีเกณฑ์ที่คุณจะป่วยไข้ไม่สบายมีเกณฑ์ที่ใครที่มีโรคเก่าโรคประจำตัวมันอาจจะมากำเริบในระยะนี้พยายามทำตามคำแนะนำของหมอและแพทย์ให้ดีค่ะเรื่องของการเดินทางอุบัติเหตุทั้งหลายก็ต้องรอบคอบให้มากใช้รถใช้ถนนด้วยความใจเย็นจะดีที่สุดนะคะ ส่วนดาวอีกดวงหนึ่งที่ได้ทำการโคจรวิปริตในระยะนี้นั่นก็คือดาวมฤตยูค่ะดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวที่เอาแน่เอานอนไม่ได้จะให้ผลดีหรือให้ผลร้ายก็ต้องพิจารณาดูว่าดาวพระศุกร์สถิตอยู่ในภพเรือนใดเขาจะมีความเชื่อมโยงกันเนื่องจากดาวมฤตยูโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระศุกร์เมื่อดาวพระศุกร์ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปก็ย่อมได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยูต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นด้วยสมัยก็เลยมองว่าการพิจารณาดาวมฤตยูสมัยจะจัดทำเป็นคลิปแยกซึ่งจะสอดคล้องกันกับการที่ดาวพระศุกร์โคจรโยกย้ายในแต่ละเดือนอยู่แล้วนะคะอย่างไรก็ตามฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ติดตามกันเอาไว้ด้วยค่ะ และดาวดวงสุดท้ายที่ได้ทำการโคจรวิปริตหรือโคจรพักองศาในระยะครึ่งปีหลังนั่นก็คือดาวพระอังคารดาวพระอังคารสำหรับชาวลัคนาราศีมีนถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณค่ะดาวพระอังคารได้ทำการโคจรวิปริตโคจรผิดปกติอยู่ที่ราศีกรกฎอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตานะคะในระยะที่ดาวพระอังคารโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังแบบนี้มันจะมีผลต่อเรื่องของความมั่นคงหลักทรัพย์มรดกพินัยกรรมอาจจะก่อให้เกิดปัญหายุ่งยากใจหากใครที่อยู่ในช่วงของการแบ่งที่แบ่งทางแบ่งทรัพย์สินแบ่งมรดกนะคะก็อาจจะมีปัญหากับญาติพี่น้องมีปัญหากับคนใกล้ชิดมีปัญหาต่อเรื่องของความสัมพันธ์และมีปัญหาต่อการตัดสินใจได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างควรจะเป็นไปอย่างรอบคอบเพราะในช่วงที่ดาวพระอังคารโคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังแบบนี้นะคะจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมีนจะรู้สึกหมดไฟหมดกำลังใจและจะรู้สึกยอมแพ้ต่อสิ่งต่างๆได้ง่ายค่ะคุณจะรู้สึกเหนื่อยเพลียอ่อนกำลังไม่อยากต่อสู้อยากอยู่เฉยๆเพราะฉะนั้นในจังหวะนี้นะคะจะเป็นช่วงที่คนจะมาเอารัดเอาเปรียบหรือมีคนมาหวังผลประโยชน์จากคุณได้ง่ายค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนท่านที่ทำงานประจำท่านที่เป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศก็มีเกณฑ์ที่จะต้องออกจากงานมีเกณฑ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานการหารายรับรายได้อาจจะเกิดความสั่นคลอนอาจจะมีคนมาบอกให้ชะลองานงานที่ทำอยู่ต้องหยุดหรืออาจจะต้องพักชั่วคราวคนที่ทำการค้าการขายก็จะเริ่มมีความฝืดเคืองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มันก็อาจจะเจอกันได้ไม่แค่ชาวลัคนาราศีมีนแต่ก็เป็นลัคนาราศีอื่นๆด้วยข่าวดีของชาวมีนในช่วงที่ดาวพระอังคารอ่อนแรงอ่อนกำลังแบบนี้จะส่งผลทำให้อารมณ์ของคุณเย็นขึ้นค่ะเนื่องจากดาวพระอังคารมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะและโคจรวิปริตโคจรพักองศาจากที่คนจะมีอารมณ์ร้อนหรือมีอารมณ์หงุดหงิดง่ายก็จะเริ่มใจเย็นมองโลกในมุมกว้างมากยิ่งขึ้นก็จะเริ่มทำให้ตัวคุณนั้นอ่อนน้อมถ่อมตนไปโดยปริยายส่งผลดีทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามองเข้ามาจะมีความรู้สึกเมตตาจะมีความรู้สึกเอ็นดูตัวคุณและเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ชาวลัคนาราศีมีนได้เจอกับปัญหาหรือเรื่องราวทุกข์ร้อนใจสมัยก็เชื่อค่ะว่าชาวลัคนาราศีมีนจะไม่โดดเดี่ยวเดียวดายอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังก็หนีไม่พ้นเรื่องของการเงินการทองค่ะเนื่องจากดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเมื่อโคจรวิปริตโคจรอ่อนกำลังแบบนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องใช้เงินไปกับบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ก่อเกิดประโยชน์รวมไปถึงการถูกหลอกถูกโกงและการเสียทรัพย์ไปกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวด้วยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในระยะครึ่งปีหลังค่ะหากชาวลัคนาราศีมีนได้ยินได้ฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณพูดสิ่งดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงที่ได้ทำการโคจรยกย้ายเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะชาวลัคนาราศีมีนคะขอให้อิทธิพลบุญกุศลที่ชาวลัคนาราศีมีนได้ทำมาได้เกื้อกูลคุณประโยชน์ให้คุณในระยะนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ